สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัว วันนี้เสือนำตลับลูกปืนหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเจแปนอังกฤษและอเมริกา สร้างเป็นมีดนะครับทำครัวนะครับ งานเบาๆนะครับสำหรับคุณแม่บ้านนะครับผมมาเชิญชมความคมของมีดแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ งานหน้าเขียงนะครับผม เป็นมีดเหมาะสำหรับงานลาบซอยที่มีน้ำหนักหน่อยนะครับผม นะครับของ ตลับลูกปืนเจแปนนะครับ ซุป ซุปคมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่สองครับอังกฤษ นะครับผมหรือว่าอังกฤษนะครับผม เป็นมีดครัวนะครับผมเหมาะสำหรับงานซอยสับนะครับขยับข้อมือนะครับคมนานหวานเจี๊ยบนะครับ เล่มที่สามงานครัวครับผม งานสับนะครับสับหมูนะครับผม สับหมูนะครับผมเอามาลาบนะครับผมใส่มะแขวนนะครับหอมอร่อยนะครับสวยงามน้ำหนักเบานะครับ เพียงสองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบกรัมครับผม เล่มที่สามนี่ก็เป็นตลับลูกปืนของอังของสหรัฐอเมริกานะครับ เล่มที่สี่ครับ ของอเมริกาเช่นกันนะครับงานครัวนะครับผมเบานะครับ เล่มที่ห้านะครับของอเมริกาครับงานครัวเช่นกันครับผม มีดคมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่หกเป็นปลายดาบนะครับเป็นงานฟันนะครับฟันกิ่งไม้ปลายแหลมปลายหนามหนามไม่เกี่ยวมือนะครับผมยาวถึงสิบสี่นิ้วนะครับ เป็นของอเมริกาเช่นกันครับเล่มสุดท้ายครับผม ตลับลูกปืนวันนี้มีทั้งหมด เจ็ดเล่มนะครับผม เล่มที่หนึ่งนะครับเป็นตลับลูกปืนเจแปนนะครับออกแบบมาสำหรับงานมีดลาบนะครับผมทรงสวยมากครับปลายแหลมนะครับผม สันหนาถึงห้ามิลนะครับ ยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับกว้าง หนึ่งจุดหกห้า นิ้วนะครับผมสันห้ามิลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมครับเป็นงานครัว นะครับฟันลาบได้หมดเลยนะครับราคาแปดร้อยห้าสิบบาทครับ เล่มที่สองครับเป็นตลับลูกปืนของอังกฤษหรือว่าอังกฤษนะครับผม ยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับกว้าง หนึ่งจุดห้า สันห้ามิลนะครับน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับผม ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนี่เป็นทรงเหน็บนะครับ
แปดร้อยห้าสิบบาทครับ
เล่มที่สามนะครับเป็นมีดงานครัวนะครับเป็นปลายโต้ตัดนะครับเหมาะสำหรับงานครัวนะครับผม ก็กว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับยาวอยู่ที่เก้านิ้วสันสี่มิลนะครับผม น้ำหนักก็ประมาณสามร้อยกรัมนะครับผมราคาแปดร้อยบาทนะครับผมเล่มที่สี่เป็นทรงเหน็บนะครับผมตลับลูกปืนของอเมริกาหรือ ยู เอส เอ นะครับ ยาวอยู่ที่ เก้าจุดสี่ นะครับกว้าง หนึ่งจุดหก สันสี่มิลน้ำหนักสามร้อยกรัม แปดร้อยบาทนะครับผม เล่มที่ห้านะครับสิบนิ้วนะครับ กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วสันห้ามิลนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมนะครับผม ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับเป็นตลับลูกปืนของอเมริกานะครับผม ตัวนี้ก็เป็นของอเมริกาเช่นกันนะครับ <coughs> เล่มที่หกนะครับเป็นมีดปลายแหลมยาวนะครับสิบสี่นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดหก นะครับสันประมาณ สามจุดห้า มิลนะครับน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมราคาเก้าร้อยบาทนะครับผม เล่มสุดท้ายสิบสี่นิ้วนะครับกว้าง หนึ่งจุดสี่ นะครับสันสี่มิลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับราคาเก้าร้อยบาทนะครับผมเป็นตลับลูกปืนอเมริกานะครับทรงปลายดาบนะครับ หนึ่ง สอง แปดร้อยห้าสิบนะครับสาม สี่ ห้า แปดร้อยนะครับผมหก เจ็ดอยู่ที่เก้าร้อยครับ สนใจตลับลูกปืนนะครับหลากหลายนะครับผมติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปดนะครับผม <coughs> ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ แชร์